มีแด่พระพุทธศาสนาและประเทศชาติในทุกสมัยโอกาสตลอดกาลและขอจงช่วยอภิบาลพระพุทธศาสนากับชาวโลกให้อยู่สบายใจโศกเกษมสันด้วยอานุภาพที่วันอารักขา ขอสรรพสัตว์ทั่วโลกาทั้งน้อยใหญ่จงสุขกายสบายใจอยู่สำราญพร้อมทั้งญาติมิตรบริวารและครอบครัวให้มีความสุขทั่วทุกคนเถิดอันหนึ่งขออัญเชิญเทพเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์จงมาช่วยอำนวยดำรงพิธี
คาถาบูชาวัตถุมงคล หลวงพ่อสุด วัดกาหลง ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โทวิตวา มหาวิโลโท รันโต มะละมัตตะโน โทวิตวา นะปาปัง โท ตัก เกสังนะมามิหัง นะครับคาถานี้ท่านก็ว่าไว้ว่า สามารถจะท่อง หนึ่งครั้งก็ได้สามครั้งก็ได้เจ็ดครั้งเก้าครั้งก็ได้นะครับอธิษฐานระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ระลึกถึงบารมีหลวงปู่สุดวัดกาหลง และท่านจะปลอดภัยแคล้วคลาด โชคดีสมความ สมความปรารถนาที่ท่าน ต้องการที่ท่านอธิษฐานไว้แน่นอน นี่ก็เป็นคาถานะครับคาถาที่ ผมก็ไปเช่าพระเช่าตะกรุดเช่าเสือ นะครับไปทำบุญนะฮะแลกเปลี่ยนทำบุญมาจากวัด กาหลงนะครับ ท่องไว้ ด้วยความศรัทธา ตั้งมั่น คำอธิษฐานสำเร็จนะครับ นะครับ คำอธิษฐานจะสำเร็จไม่ยากแน่นอนครับ อันนี้ก็จากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์ จากได้อ่านหนังสือจากได้ชมรายการต่างๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วครับก็นำฝากทุกท่านครับ
เพื่อจะบอกกล่าวไปยังเหล่าเทพเทพยดาเจ้าทั้งหลายโดยเฉพาะองค์ท้าวมหาราชเวสสุวรรณ ข้าพเจ้า จะขอโอกาสขออนุญาตพระองค์ท่านเพื่อเป็นที่สักการะบูชาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่พึ่งแก่อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายผู้มีทุกข์เพื่อจะมาขอพรให้ท่านได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้สมเจตดังเจตจำนงหมายขอเราเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกรูปทุกพระนามทุกพระองค์ที่เสด็จมาแล้วโดยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จงรวมเพเมตตาจิตอธิษฐานลงสู่รูปเหมือนนี้ให้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ใครได้สักการะบูชาขอพรสิ่งใดแล้วจงสำเร็จสมดังใจจำนงหมายให้มีโชคมีชัยมั่งมีสีสุขทุกทวนทั่วทุกคนก็พาเทินเทพเทวานังประสิทธิประสิทธิประสิทธิเม พระเจ้าข้า สาธุสัพพทุกขังวินาศติสัพพพยวินาศติสัพพโรคาวินาศสันตุ